กูเล่นเสียแล้วเนี่ย
ลดน้ำหนักเยอะเหรอ
เอาแล้วไม่บอกลูกพี่ล่ะ ว่ารถเยอะ เราก็ไม่ชกได้ ชกแล้วเราแพ้รอบสองโอ้โห พี่ป้าก็ถามอยู่บอกว่าหน้าเหมือนไม่รู้แต่ก็ไม่บอก
อาวุธแข็งแรงอย่างเดียวอาวุธไม่แพ้เลย
มันไม่มีแข็งแรง มันไม่แข็งแรง
เข้าใจป่ะ
แล้วแล้วแล้วคือเอาง่ายๆทรงมวยแพ้เขาอะเอาตอนเนี้ย
อาวุธไม่แพ้อาวุธโต้ตลอดแต่เราเราเสียทุกมวยอาวุธออกเยอะ
มันออกเยอะกว่าเขาไม่ได้หน้าเสือเขาแข็ง มัน
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ตามสภาพนะครับก็ยังนั่นแหละครับ
คิดว่าวันนี้เราแพ้ไหมอาวุธเรา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอบให้ได้ไหม
แพ้แพ้ลูกมัวครับ
อ่าได้ได้ครับ
โรโบคอปนี่เลื่อนทุกอาทิตย์รายการ แล้วเด็กลดน้ำหนักแล้วเลื่อน เด็กลดน้ำหนักแล้วเลื่อน
อืม
ถามว่าจะเอาแรงไหนมาโชว์ก่อน อันอันนี้เขาเลื่อนมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นต่อยแล้วเราลดน้ำหนักแล้วถึงรู้
เดือนที่แล้ว
อ่า เดือนที่แล้วก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆเองค่อมมานิดเดียวเอง
ประมาณกี่รอบครับเรื่องรายการ
คนนี้เขาเลื่อนรอบหนึ่งแต่ว่ารายการโรโบคอปน่าจะมีสี่ห้ารอบแล้วที่เลื่อน แล้วก็เหมือนมันผู้ต่อสู้ทำน้ำหนักทุกอาทิตย์แล้วก็ แล้วก็เลื่อนออกไป สมมุติวันนี้ทำน้ำหนักพรุ่งนี้เลื่อนละ
อืม
อย่างเงี้ย ก็คือไฟต์นี้ไฟต์ที่ห้า
ก็คือแบบว่าตอนแรกเราวางแผนอะไรมาเรียบร้อยแล้วพอเลื่อนปุ๊บ
ใช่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 
รูปเกมมันก็เลยเปลี่ยนหมดเลย
มันก็เลยเปลี่ยนหมดเลย
สะดุดเลย
แล้วก็อย่างเนี้ยเขาเลื่อนมาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมเราก็ลดน้ำหนักแล้ว ซึ่งเอาตรงๆก็คือแบบทำน้ำหนักแล้ว ก็บอกไม่ได้ชกเด็กก็พักละพักซ้อมสองวันละที่ค่ายก็ต้องให้พักซ้อมสองวัน แล้วพอเลยมาเหลือสี่วันจะขึ้นเวทีบอกว่ามีรายการแล้วนะต่อยได้ละโอเคไหม
แล้วเรื่องน้ำหนักเป็นไงบ้างครับวันนี้
น้ำหนักก็เขาก็
น้ำหนักนี้เหรอ
น้ำหนักเขาก็มาดี วันนี้เขามาลดปอนด์เดียวเขาก็มาดี แต่อาจจะแบบปรับสภาพแบบ
ฟอร์มการชก
ลดน้ำหนักแล้วมาเริ่มซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
ฟอร์มการชกวันนี้โดยรวมพอใจไหมครับ
วันนี้ไม่ค่ะ คือถ้าถามคือเจ้าของคณะคือ ตอนนี้อาวุธเขาออกไม่มีน้ำหนัก เหมือนทุกครั้งที่เขาโชว์ก็คือไม่ได้ตามที่คิดไว้
เหมือนไปพลาดชุด
ก็อาจจะเป็นอาจจะมีผลในการแบบเด็กลดน้ำหนักแล้วไม่ได้ต่อย แล้วก็พักซ้อมแล้วก็เวลาขึ้นมันก็เหลือน้อยอะไรอย่างเงี้ยเหลือสี่วันห้าวัน
แล้วไม่พอใจอย่างนี้แล้ว กลับไปปรับปรุงแก้ไขจุดไหนของเรา
ก็ก็ต้องคุยกับผู้จัดอะค่ะ ต่อไปก็เราอาจจะเป็นแบบว่าถ้าเกิดเลื่อนแล้วเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่อีกเดือนหนึ่ง
อ๋อก่อนหน้านี้มีไปชกวันด้วยไหมครับ
ใช่ชนะวันมา
เป็นไงบ้างครับต่อยสามยกกับห้ายก
ต่อยดีมาก
คิดว่าวางแผนอนาคตน้องยังไงครับ
ก็ต้องดูน้อง เวทีนี้ก่อน ถ้าเกิดยังสภาพแบบนี้ก็น่าน่าจะยังไปวันไม่ได้
อื
เพราะว่าผู้จัดเขาก็คือวันนี้มันต่อยหนัก
ฝากฝากช่วยติดตามน้องหน่อยครับ
ฝากฝากติดตามโรโบคอปด้วยนะ วันนี้ต้องขอโทษแทนน้องด้วยว่า น้องทำเต็มที่แล้วแต่ว่ากำลังอาจจะไม่ได้เต็มร้อยเพราะว่ารายการเลื่อนมามารู้ตัวแค่ห้าวัน
ครับ
ห้าวันก็ซ้อมสองสามวันก็คือลดน้ำหนักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โรครับ โรครับฝาก FC นะครับ
ก็ขอโทษทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ยังยังไม่ดีครับฟอร์มแย่มากเดี๋ยวขอกลับไปแก้ไขก็ปรับปรุงตัวครับผม
โอเคครับก็เป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณที่ติดตามครับ